โอ้ดูทุกคนดู โอ้ อีหยังกระดอกกระเดี้ย เพี้ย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 สีดำก็มี กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้ อะไรล่ะอ๋อ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะแม่จ๋าพาเพลินมาอีกแล้วนะคะแม่จ๋าพาเพลินคนเก่าคนเดิมนะคะหน้าเดิมๆนะคะพา วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมานั่งอยู่ในป่านะคะตอนนี้แม่จ๋านั่งอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรนะคะด้านหลังที่ทุกคนเห็นนะคะ ป่าเขาลำเนาไพรทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะแม่จ๋าจะพาทุกคนมาเดินออกกำลังกายนะคะเป็น ในป่าที่เขา มาเดินออกกำลังกายกันได้นะคะพักผ่อนหย่อนใจดูธรรมชาติอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาทุกคนเดินสำรวจว่าในป่านี้นะคะมีเห็ดอะไรบ้างนะคะ ดูไปด้วยกันว่าเราจะเจอเห็ดอะไรแต่ว่าก่อนอื่นแม่จ๋าต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าแม่จ๋าเองไม่มีความรู้เรื่องเห็ดเลยนะคะว่าเห็ดตัวไหนเป็นเห็ดพิษเห็ดตัวไหนเป็นเห็ดที่กินได้ อะไรยังไงนะคะแต่แม่จ๋าถ้าเจอเห็ดแม่จ๋าก็จะถ่ายให้ทุกคนดูไปด้วยกันนะคะดูไปด้วยกันแล้วถ้าคนไหน นะคะถ้าคนไหน ถ้าเพื่อนคนไหนดูแล้วแล้วก็รู้จักว่าเห็ดตัวนี้คือเห็ดอะไรกินได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ ก็ถ้าจะช่วยคอมเมนต์มาบอกนะคะก็เป็นการที่ดีมากๆเลยนะคะก็คือ แม่จ๋าเองก็จะได้รู้ด้วยนะคะว่า เป็นเห็ดชนิดไหนเป็นเห็ดกินได้หรือไม่ได้แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูก็ถ้าเขาได้เจอคอมเมนต์นั้นเขาก็จะได้มีความรู้ว่าอ๋อเห็ดตัวนี้กินได้ไม่ได้นะคะก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่รู้และเข้ามาคอมเมนต์นะคะก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับแม่จ๋าแล้วก็เพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะแต่แม่จ๋าไม่เก็บเนาะก็แค่ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูโอเคพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตามแม่จ๋ามาเลย นี่ด้านในก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ ถ้า นอกเหนือจากทางเดินก็จะเป็นแบบเข้าไปแบบนี้มันก็ไม่ได้รกอะไรมากนะคะก็สามารถเดินได้ถ้าเราอยากจะเดินไปแต่ถ้าเราเดินออกกำลังกายแล้วก็เดินไปตามทางนะคะแต่ระหว่างที่แม่จ๋าหยุดคุยนี่ก็จะเอ๋กับสิ่ง นี้เลย แล้วเราก็มาเจอเห็ด นะคะ นะคะ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มานะคะแต่อันนี้ก็แก่มากมายแล้วอาจจะเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดกินได้อันนี้ไม่รู้นะคะ คอนเทนต์วิดีโอคอนเทนต์นี้คือ พาชมเห็ด แต่ไม่รู้ว่าเห็ดพิษหรือไม่พิษ <laughs> หรือว่าจะตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าอะไรดีทุกคน ช่วยแม่จ๋าคิดหน่อย รู้แล้ว คอนเทนต์วิดีโอนี้คือ พาเดินชมเห็ด ใครรู้จักเห็ดอะไรบอกที <laughs> โอ้ยไม่รู้จะตั้งชื่อว่าไงข้างในนู้นเต็มเลยแต่แม่จ๋าไม่อยากเดินเข้าไป ตามขอน แก่แล้ว แก่แล้วไอเดียความคิดอะไรก็ไม่ค่อยจะบรรเจิดเลยแม่จ๋าเนี่ย <laughs> ขนาดแค่จะตั้งชื่อคอนเทนต์ยังแบบ เอ้ยใครบอกให้แก่เนาะน่าจะสตาร์ฟไว้แค่อายุประมาณ25พอนะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปตามแม่จ๋ากันมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอเห็ดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเข้าไปดูนู่นคุณสาตาดีมองเข้าไป เห็นแต่ไม่รู้ว่าเห็ดกินได้หรือกินไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาทุกคนเข้าไปดู <laughs> บุกป่าฝ่าดง เพื่อจะเข้าพาทุกคนเข้าไปดูเห็ด แต่แม่จ๋าไม่เก็บนะคะแม่จ๋าไม่กล้าเก็บเดี๋ยวอันนี้
Mm-hmm.
Are you sure?
Yeah.
ดูดิ ทุกคนดูนะ เพื่อทุกคนนะเนี่ย <laughs> เพื่อ FC เพื่อ FC เพื่อ FC โอ้โห เพื่อ FC รกแค่ไหนก็พาบุกเข้ามา เพื่อมาดูความอลังการของเห็ดขอนเห็ดที่เกาะอยู่ขอนนี้แต่แม่จ๋าไม่รู้นะคะ ว่ากินได้หรือไม่ได้นะเห็ดพิษหรือไม่พิษนะแล้วก็แม่จ๋าก็ไม่เก็บนะแม่จ๋าแค่จะมาโชว์ดูทุกคนดูโอ้อีหยังกระดอกกระเดี้ยเนี่ยเพียเพียเพียสีดำก็มีกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะโอ้อะไรล่ะอ๋อกิ่ง <laughs> สรู้ภูมิภาคเลย กิ่งไม้มันมีหนามมันทุกคนดูดิดูเอานะใครดูเห็ดเป็นก็ดูให้แม่จ๋าหน่อยนะว่าเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดไม่พิษนะคะโคตรว่ามันเป็นเห็ดพิษหรือเห็ดไม่พิษทุกคนช่วยแม่จ๋าดูด้วยนะแต่แม่จ๋าก็ไม่เก็บหรอกนะคะแค่ถ่ายให้ดูมันอลังการงานสร้างจริงๆ เยอะมากทั้งสีดำสีดิเนี่ยตรงนี้มันเป็นสีดำเนี่ยทุกคนเยอะเนาะนู่นอ้อมอ้อมเลยนะ เนี่ยให้ดูความใหญ่ ประมาณนี้ ดูใกล้ๆ กินได้บ่ โอ้พามาชี้จุดเกิดเหตุด้านนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าพามาชี้จุดเกิดเหตุด้านนี้ก่อน จุดเกิดเหตุด้านนี้ทุกคนอันนี้ เหมือนจะกินได้เนาะ แค่อาจจะแค่คิดไว้ กินได้ไหมทุกคนโอ้ยจุดเกิดเหตุด้านนี้ อันนี้ละมั้งที่เขาเรียกเห็ดผึ้งเห็ดอะไรกันหรือเปล่า อู้ เนี่ย ใช่ไหมเนี่ยที่เขาเรียกเห็ดผึ้งเห็ด ไม่ผึ้งเนี่ย เต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ย บงบงบง สวยเนาะ เนี่ย เยอะเลยเนี่ย ในนี้ก็มี เยอะมาก เยอะแต่เยอะแต่ อันนี้น่าจะเห็ดกินได้ใช่ไหมทุกคน แต่แก่แล้วเนี่ย อันนี้กินได้แน่เลย Honey, I think this can eat something like this. Maybe. เวิ้งนี่เยอะ นี่ จะพาไปดูตรงนู้นโอ้ This is อันนี้เห็ดขอนใช่ไหม เพื่อนๆอันนี้ใช่เห็ดขอนไหม เดี๋ยวจะไปชี้จุดเกิดเหตุด้านนู้นก่อน ทุกคน ดูจุดเกิดเหตุด้านนี้สิ จุดเกิดเหตุด้านนี้โอ้ เกิดเหตุอะไรขึ้นด้านนี้ นู่น ตุปุติปิ one two three four five six เยอะมากตรงนี้เยอะนะ เวิร์กนี้เยอะเลย เนี่ย เวิร์กนี้เยอะ โอ้โคกนี้เยอะอยู่ ถ้ามีความรู้เรื่องเห็ดนะ จะจัดการให้ เยอะแยะ
Look at that tree over there. Standing. Look how big that one is.
คุณสาบอกดูเห็ดที่ต้นไม้ต้นนั้น อุ้ยจะเห็ดอะไรดอก มันกินไม่ได้หรอก เป็นตาย่านแท้ นู่นขอนู่นก็เยอะ นั่นน่ะ ข้างในน่ะใหญ่ใหญ่ เฮ้ย อะไร มีฮอตเขียดน้อย ใหญ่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  อันนี้ใหญ่อ่ะ เห็ดอะไรอ่ะ ใหญ่มาก เนี่ยทุกคน เดี๋ยวหาอาวุธอีกแล้ว บุ้ง เนี่ย ใหญ่เนาะ อันนี้น่าจะเป็น เหมือนพวกเห็ดที่เขากินได้ใช่ไหมคะ แต่มันก็แก่มากแล้ว กินได้หรือเปล่าไม่แต่ไม่รู้ดอก อีกดอกหนึ่งอันนั้นอีกชนิดหนึ่ง โอ้ยหาอาวุธ เห็ดตัวนี้มันเหมือน
This is shiitake.
ตรงขอบเหมือนใครเข้ามาเย็บขอบไว้เลย ดูดิ ทุกคนดู What you want to do? นี่ขาเหลืองๆ ข้างล่างเป็นแบบนี้ ตรงหมวกก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เหมือนขอบก็จะเหมือนเขาเอาด้ายมาเย็บไว้นะ นี่ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อ อ๋อ อันนี้อะไร อันนี้เห็ดอะไรจ้าทุกคน เห็ดอะไรเนาะ โอ้มันนี่ไง มันดำไง แม่จ๋ามอง เนี่ย มันดำ มันก็เลยมองไม่ชัดเต็ม แต่มันเยอะนะน่ะ แต่มันดำทุกคน เนี่ย เดี๋ยวจะใช้เท้าจะไม่สุภาพ เนี่ย แต่มันเป็นสีดำไง มันก็เลยมองไม่ชัด อู้เนี่ยไง เนี่ย เนี่ย นะ เนี่ย ไม่รู้ว่าเห็ดอีหยังเนาะ สังเกตดีๆนะ มันก็จะเยอะอยู่ <coughs> เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นเหมือน แต่มันเก่าแก่หมดแล้วทุกคน เจออีก เจออีก อะไร นี่อะไร อันนี้เห็ดอะไรทุกคน เจออีกหนึ่งดอก นี่นะ ตัวนี้นะ เหมือนจะแบบปึก อันนี้เหมือนจะเป็นเห็ดที่กินได้มั้งนะฮะ แต่เหมือน ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อนๆ แมนโบ เนี่ย เห็ดสีดำๆ เป็นแบบนี้ค่ะ เยอะเลยเนี่ย ไอตัวดำๆเนี่ย แต่มันก็แก่กันหมดแล้ว ทุกคน เห็ดแบบนี้เยอะเลย ดูเบื้องนี้อีกสักหน่อย เห็ด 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 เดินชนแต่เห็ด อู้ เวิร์กนี้ก็เยอะนะ นู่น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  เวิร์กนี้เยอะอยู่ เนี่ย นู่น ขาวๆนู่นตรงนู้นทุกคน โอ้ นี่อีก นี่อีก นี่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  นั่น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  เนี่ย เป็นแบบนี้ นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ อันนี้อ่ะ เนี่ยมันก็กระจายกันอยู่นะ นี่ มาชี้จุดเกิดเหตุนะคะ ตอนนี้ผู้ต้องหาได้มาชี้จุดเกิดเหตุ เนี่ยเดินจะเหยียบเห็ดอยู่แล้วเนี่ย เดินต่อ นู่น ยองอยู่บนขอนไม้นู่น
Mm.
นู่น นู่น นี่ โอเคเจออีกแล้วเห็ดนะคะ นี่นะคะทุกคน ตุปุปิปิ เยอะไปหมด ไป มุดป่าฝ่าดงตรงนี้ไอ้ดำๆก็เยอะเนี่ยทุกคน อีตัวดำๆเนี่ย มุดป่าฝ่าดงไม่ได้เห็ดไปกินสักอันเพราะไม่รู้จัก มุดมาให้เพื่อนๆดู ตามขอนนี่ก็เยอะๆเนาะ เนี่ยอิตาปุตาปิเนี่ย ขอนนี่อะไร โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปเดินป่าล่าเห็ดโอ้ now ตอนนี้แม่จ๋าคิดไอเดียคิดคอนเทนต์ได้แล้ว เดินป่าล่าเห็ดนะคะคลิปสำหรับคลิปเดินป่าล่าเห็ดนะคะคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับใครนะคะเพื่อนๆคนไหนที่รู้ว่า เห็ดที่ในวิดีโอที่แม่จ๋าได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะเป็นเห็ดอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะทุกคนเพื่อเป็นความรู้กับแม่จ๋าแล้วก็กับเพื่อนคนอื่นทุกๆคนด้วยนะคะว่าเห็ดอะไรเป็นเห็ดพิษเห็ดอะไรเป็นเห็ดกินได้ไหมมีตัวไหนกินได้ไหมมีตัวไหนเป็นเห็ดพิษไหมอะไรอย่างนี้นะคะ เหนื่อยสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าพาเพลินนะคะ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ขอให้มีความสุขทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย